แล้วก็ช่วงช่วงล่างเอวโบมันก็กว้าง แต่ก็มึงเงี้ยอ่ะว่าวควายหน้าหยกทุกคน
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตามคำขอของน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคนเลยนะครับผมว่าบังเอียดหลังจากที่บังเอียดทำว่าวไปหลายตัวแล้วมัน บังเอียดทำว่าวนี้อะไรทีว่าวอะไรทุกคนบังเอียดไล่คอมเมนต์ดูแล้วนะถึงบังเอียดไม่ได้ตอบแต่บังเอียดกดไลค์แล้วก็ให้หัวใจไปแล้วนะวันนี้บังเอียดจะมาทำว่าวควายจิ๋วด้วยก้านมะพร้าวตามที่น้องๆขอนะครับมาเยอะมากนะครับหลายคนสงสัยว่าบังเอียดจะทำเป็นหรือไม่เป็นคลิปนี้ดูกันแน่นอนเพราะบังเอียดไม่เคยทำมาเลยว่าวควายตั้งแต่เกิดมา วันนี้บังเอียดจะทำให้น้องๆเลยสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยจะทำว่าวควายเป็นไหมและมันก็เป็นสูตรของบังเอียดบังเอียดไม่เคยลอกของใครเพราะบังเอียด สุดยอดมาก ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปหน้านะแต่คลิปนี้บังเอียดจะมาทำให้น้องๆดูก่อนจากนั้นบังเอียดก็เตรียมอุปกรณ์เป็นเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ทั้งหมดก็มี นะทุกคนแป๊บนึง อุปกรณ์นะครับก็มีทั้งหมดดังนี้นะครับ คีมไม่ใช้ มีดตอกไม่ใช้ ตะบอยไม่ใช้ คีมล็อกก็ไม่ใช้ไม่ใช้สักอย่างหนึ่งตั้งไว้ กระดูกไม้ไผ่หนึ่งอันขนาดสี่สิบเซนติเมตร ปีกหนึ่งคู่จากก้านมะพร้าวต่อแล้วเรียบร้อย ต่อแล้วเรียบร้อยไม่ใช่พึ่งนะทุกคนต่อนะ
รอบได้ไหมวะ
หนึ่งคู่นะสองอันประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะเข้าคู่ประมาณนี้ทุกคนนี่
ตัวมือได้ไหมวะ
ประมาณนี้ แล้วก็ ท้าย ท้ายหนึ่งคู่ไว้ทำเขาควายเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนี้ ทุกคน ของไม่รู้ใกล้ตัวเรา อัลลอฮ์ ทุกคนน้องๆโทรมานะเดี๋ยว เอฟ ซี โทรมานะบังเอียดไม่ได้ทำคลิปดีนะ เอฟ ซี ทุกคนบังเอียดฝากด้วยนะเวลาบังเอียดไม่ได้รับโทรศัพท์แปลว่าบังเอียดไม่ว่างนะทุกคนบังเอียดทำงานอยู่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออยู่นะครับนี่เห็นไหมบังเอียดถ่ายคลิปอยู่น้องๆก็โทรมามันก็ได้ขึ้นอู้อู้ไม่ได้ถ่ายดีพอดีโอเคนี่นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับปีก หนึ่งคู่ครับกระดูกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ท้ายมันเนี่ยประมาณนี้ที่มันจะขึ้นโครงไว้เนี่ยประมาณนี้ท้ายมันมันก็จะไว้ทำเขามันแหละนี่คนทำเขา โอเคเดี๋ยวเรามาผูกแล้วก็มัดกันเลยมาขึ้นกันให้น้องๆเลยเลยนะเงียล็อกแสงก่อนเดี๋ยวน้องๆจะได้เห็น วูบวาบวูบวาบนะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ปิดตรงนี้ก่อนเออถ้าไม่ปิดเดี๋ยวมันวูบวาบวูบวาบน้องๆก็ตาลายหมดนะ โอเคเดี๋ยวมันจะมาขึ้นเลยนะทุกคนปีกนะมันแนะนำให้เลือกอันที่ดีที่สุดไว้ข้างบนนะครับ เนี่ยบังเอียดคิดว่าอันนี้ดีที่สุดนะสำหรับบังเอียด ไว้ข้างบนแล้วเรามามัดเลยนะทุกคนอ่ะก่อนที่จะมาดูนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยและสำหรับคนที่ไม่กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับที่ที่ที่สีแดงๆอ่ะข้างชื่อบังเอียดอ่ะข้างชื่อช่องบังเอียดอ่ะตรงนั้นอ่ะกดไปเลยแล้วก็มันจะมีกระดิ่งอยู่กดให้มันเป็นสีดำนะครับน้องๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้คลิปแรกกันทุกคนนะครับทันเม้นแรกกันในวันนี้เห็นไหมทุกคนบางคนว่าบังเอียดเม้นแรกเม้นแรกเม้นแรกแล้วบางหลายคนก็งงเม้นแรกอะไรล่ะเม้นแรก เม้นแรกนี่คือ เอฟ ซี ตัวยงเลยทุกคนเข้าใจไหม เอฟ ซี ตัวยงเลยเม้นแรกกัน ที่แบบเร็วนัดนั้น พอบังเอียดลงคลิปปุ๊บก็เม้นเลยแบบนี้ นั่นแหละก็เรียกว่าเม้นแรก คนที่เห็นคลิปคนแรกแล้วก็ดูคนแรกเลย แต่บางบางทีไม่ทันได้จะดูนี่ พอว่าขึ้นปั๊บก็เม้นเลยนี่ นี่นะทุกคนเนี่ยเราก็มามัดกับปีกแบบนี้นะ ง่ายเห็นไหมไม่ยากเลยนิดเดียวนี่ โอเคแล้วก็มัดอีกอันหนึ่ง มัดนะครับขนาดเราก็แบ่งครึ่งไว้นะทุกคนขนาดของบังเอียดไว้แบ่งครึ่งนะ หัว แบ่งกลางของกระดูกนะแล้วก็ให้ปีกนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็แบ่งกลางเป็นสี่ส่วนนะครับทุกคนแล้วก็มัดนะครับ น้องๆต้องแบ่งไว้ก่อนนะ ถ้าไม่แบ่งไม่ได้นะทุกคนต้องแบ่งไว้ก่อน โอเคแบ่งแล้วมัดได้เลยนะทุกคน แบ่งแล้วมัดได้เลย มัดมัดง่ายนะครับทุกคนไม้ก้านพร้าวนี่มัดไม่ยาก นะครับดูดูและจำจำแนะนำไปใช้ทุกคนขนาดมันเงียบล็อกอัตโนมัติแล้วมันยังวูบวาบเลยนะ ระดับนี้เพื่อทีวะ ใครสนใจที่จะสปอนเซอร์โทรศัพท์ใหม่เงียบก็ได้นะ เงียบหาโทรศัพท์ใหม่ดีกว่า วูบวาบวูบวาบแรงอยู่มันปีกระถือเลยเสียละ โอเค อ่าตอนนี้เงียบก็มัดได้แล้ว ปีกสองอันแล้วเราก็ต้องปรับตรงนี้ดูตรงนี้ให้ตรงด้วยนะทุกคนเห็นไหมสวยไหมปรับตรงนี้ดูตรงนี้ให้ตรง แต่ทีนี้เราก็มามัดท้ายกัน ท้ายก็เอาอันที่ดีที่สุดไว้ล่างนะครับอันที่ดีที่สุดนะทุกคนไว้ล่าง โอเคนะ แล้วเราอย่าลืมนะเว้นตรงนี้ไว้ด้วยนะ ตรงนี้เว้นไว้ทำไมบังเอียดเว้นไว้ทำคาง คางของ ควายนะทุกคนที่น้องๆบอกว่าว่าวควาย เว้นไว้ทำคางนะทุกคน โอเค มัดมัด พอเว้นคางไว้แล้วแล้วก็มัดเลย มัดยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันตัวเล็ก เป้าจิ๋วนี้เขาไม่ค่อยหาทำกันนะครับทุกคนมันยากนะครับ มันตัวเล็กพอตัวเล็กแล้วมันจับตรงนู้นจับตรงนี้ก็ยากไปหมด แล้วพอน้องๆถามว่าตัวกี่บาทเป็นไงสามพันแปดแพง อืมพอขายสองร้อยไม่ซื้อพอขายสามพันแปดแพงนะพระเจ้าเนาะ
อืม
เออ โอเคได้ไปแล้ว นี่ทุกคน ท้ายปีกแล้วก็มาดูอีกท้ายอีกอันหนึ่ง ท้ายอีกอันก็อยู่ใต้ปีกนะทุกคน นี่ทุกคน มัดไป มัดไปเลยบังเอียดมัดไปเลยมัดยากมากเลยทุกคน มัดไปเลยวันนี้บังเอียดจะให้ดูตอนมัดนะครับเพราะว่าหลายคลิปแล้วบังเอียดไม่เคยให้ดูตอนมัดเดี๋ยวน้องๆว่าเอ้ยบังเอียดเอาให้คนอื่นทำให้นี่ว่า เนี่ยบังเอียดให้ดูเลยนี่ให้ดูเลยว่าบังเอียดทำเองหรือว่าให้ใครทำให้ คลิปนี้รู้เรื่องแน่ทุกคน แล้วบังเอียดทำสวยด้วยเห็นไหม แต่แต่ละตัวของบังเอียดนั้นหมุนตีลังกาพี่เห็นไหม ไม่ช่างนี่สิเออ <laughs> มาใจนั่งหัวเราะเลยบังเอียดหมุนตีลังกา ของบังเอียดนั้นขึ้นดีไม่ดีอยู่ที่สายชุงหน่วยพี่เออ นั่นนกเขาดังรวยนั่น นกเขาบ้านน้องมัดนั่นร้องรวยเลย โอเค โอเคเมื่อน้องๆมัดได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้น้องๆมาปรับนะครับทุกคนปรับให้มันเข้าตรงกลางนะครับ เข้าตรงกลางนะครับปรับแล้วก็ให้มันเท่ากันได้หมดทั้งสี่ชิ้นนะครับคือให้มันเท่ากันหมดยังไงเนี่ยให้มันเท่ากันแบบนี้ น้องๆดูตรงนี้นะครับอย่าให้มัน อย่าให้มันขวิดเหนือเพื่อนแบบนี้ เนี่ยคน แล้วก็น้องๆก็หยดกาวนะครับ แป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวเงยขอปรับแป๊บนึงทุกคน ปรับแล้วเงยก็จะติดกาวน้องๆเลยก่อน หยดไว้ โอเคเงยคิดว่า มันน่าจะเข้าตรงกลางแล้ว คิดไว้ก่อนนะทุกคนถ้าเราไม่คิดมันก็จะไม่เข้าตรงกลางนะ เดี๋ยว เงยเอากาวมาหยดก่อนทุกคนแป๊บนึง เงยจะใช้กาวร้อนนะทุกคนเพราะว่ามันร้อนอ้าวไม่ใช่ เพราะว่ากาวร้อนมันจะติดไวมากนะทุกคน โอเค ทีนี้พอเราหยอดกาวร้อนไปแล้วเราก็รอสักแป๊บ รอให้มันแห้งเดี๋ยวมันจะมาขึ้นรูปให้น้องๆดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยโอเคทุกคนพอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ตัดเชือกที่เหลือออกให้หมดมันก็จะได้เป็นแบบนี้คนตรงไงไหม สวยทีนี้เราก็มาเข้ารูปหัวปีกแบบรวดเร็วเลยเรามาเข้ารูปหัวปีกเราเอาตามที่ขนาดเราต้องการนะครับทุกคน เข้ารูปหัวปีก เราจะเอาขนาดไหนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนชอบนะ นี่ทุกคน
มีอะไรดึกกระทึก
เข้าใจ เนี่ยเราเอาขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบ นี่มีก็ดูก่อน โอเค มันก็จะทำแบบ ปีกยาวทั้งหมดนี้เลยนะมันจะขึ้นดีนะ ทุกคนถ้าเราทำปีกยาวมันจะขึ้นดีมากเลยนะว่าวนะ ถ้าเราทำปีกสั้นนะโอกาสขึ้นมันจะน้อยนะ มันเงียใช้สูตรนี้นะคุณใช้สูตรปีกยาวนะครับมันเงียจะมัดหมดนี่เลยนะคุณเดี๋ยวมันเงียมัดให้น้องๆดูเลยนะ เดี๋ยวน้องๆหาว่ามันเงียขี้โม้แล้วนะ นี่ก็มัดได้เลยเลย นะ น้องมัดสิ่งออกมาแล้วทุกคน มัดเลยนะปีกยาวขึ้นแน่นอนทุกคน ง่ายๆ คือแคบแล้วก็ยาวนะครับบังเอียดชอบมากสูตรนี้ สูตรแคบแล้วก็ยาว เหมือนว่านกของป้าชายนะสวยมากเลยนะป้าชายนะ อ๋อไม่ใช่เราต้องหาเชือกแล้วเตรียมดึงได้แล้วนะทุกคน นี่มันจะใช้เชือกอันยาวนะเนี่ย อ่าเตรียมดึงได้แล้วเลย ได้ยินไหมเสียงไกลทุกคน เห็นน้องแท้ทุกคนน้องแท้ ลูกสาวบางมาด ลูกสาวสุดที่เลิฟ
ไปทำเรื่องกันนะครับ
น้องแท้ เอฟ ซี บังเอ็ด
บอกโอ๊ตไปทำเลย ไปถึงบอกบอกประธานเลยประธานไปทำเปลี่ยนเลยนะ
โตย มาโตย มีการวางยาลูกกันดู บอกว่าเต้าถึงว่าด้วย
ฮะ
บอกว่าเต้าถึงว่าดู
โอ้
นี่ทุกคน
จ้าเบ้เมียดื้อ
นี่ไหม
จ้าคนอื่นไม่หาเลย
เราขึ้นเปกนะทุกคนนี่ขึ้นเปกนะแล้วมัดเลยนะ
ใช้คนนี้มันได้เรื่องเลย
ได้เรื่องวางพ้นปล่อยมาดรูดเบอร์ อีเลย
ลองเย่ ลองเลยยำมามาไม่กินข้าวที่
อ้าว เอฟ ซ
เป็นคนเดียวมั้ง
ี
นั่นไงยำอ๋อยำมาให้
นั่นนะ
ละ
เดี๋ยว
มึงเอียดมัดปลื้อ
คืนนี้จ่ายลงไปเอา
ไม่ปลื้อนะทุกคนเนี่ย
ลืมแล้ววะ
มัดเลยนะ ขึ้นไม่ต้องเยอะนะอันนี้นะขึ้นนิดๆนะ บอกควายสุดมึงเอียดมัดเลยไหม สวยเลย นั่น
อืม อืมน่ายำยำ
นี่คน สวยดึงประมาณนี้พอนะมึงเอียดชอบแค่นี้
ยำได้เกินได้เลย
แต่ตอนนี้มึงเอียดพลาดแล้วลงเลย เอฟ ซี มึงเอียดมัดไม่เท่ากันเลยแต่ว่ามันเป็นสูตรนะมึงเอียดแกล้งทำให้ไม่เท่ากันเลย เพราะมันเป็นสูตรบังเอียดนะทุกคน
ได้นกตัวหนึ่งมาว่าสวยเอง
มึงมาได้เลยนกสวยจริง เอฟ ซี รอปะนุ่ หัวหัวเป้
เอง
สวย
หนุกไปเปรียบไหมว่า
ระวัง
เปรียบเปรียบเนาะ
เปรียบเลย
เปรียบเปรียบ
เปรียบเปรียบเปรียบบันเลยเปรียบชาลิม
เอาให้มันเจาะหัดเจาะก่อนนะมันนะ
ให้มันได้กินกล้วย
มันเลยเหมือนเหมือนมึงเห็นฝึกนกมาก่อนอะไร
เบี้ยมันไม่เจาะ
ไม่เจาะไม่กินแล้วก็ซิเบ้กนะ
เปรียบเปรียบในเราได้เราได้ได้อะไรนู้น
ตัวนี้ว่าจ่ายอยู่คืนนั้นเรื่องอยู่
มันเลยสวยเลย
เออ
มาที่บ้านมาเองนะพี่นะ
อืม
โอเคนะครับเวลาเรามัดหัวนะครับอันไหนที่อยู่นอกเราก็ให้อยู่นอกเหมือนกันนะอันไหนที่อยู่ในมันต้องให้อยู่ในเหมือนกันนะถ้าน้องๆสลับนะ เรียบร้อย
วัวที่เคี้ยวเลย ช่วย
อยากจบกันอยากจบกันว่า
นี่เนาะ
นี่เนี่ยนก นกติดอ้วน
หืม
มันมาเองไม่ช่วยตัวมอย
จ้า นี่ติดวัวหรือว่าจะ
นี่คิดว่ามันจะน่าจะเท่ากันแล้วนะ มึงอย่าคิดว่าเอานี่เอฟซีมึงอย่าไม่ใช่วัดนี่ แค่คิดหรอก
คิด คิดอย่างเดียว
มันคิดว่าคิดว่า แต่มึงอย่าไม่อยากวัดมาเดี๋ยวพอวัดปั๊บเป๊ะเลยมานั่นเลยอืม เห็นไหมเอฟซี อืมโลเร่งเนี่ยเราจะสวยมาดู
เป๊ะ เป๊ะทุกที
เบรกยาวแล้ว
ขึ้นไปถึงหมุนลูกโล
ไม่มูน
นี่เป๊ะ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 
มาดเล่ปือ
พอหันมาถึงถามบางมาได้ไหมบางมาบางมาบอกว่าเอียงเป๊ะแล้วอ่ะเออมันนั่นสิ
เป๊ะเร็วได้ถามทำเลยแจ้งมาดได้ถามทำเลยมาละสวยลาวตัวนี้มาเด้อ
จะเหนื่อย
มาดว่าวควายตัวนี้สวยลาว
เลย
อืมไม่เป็น
อ่ะไม่ขึ้น
แน่นอย
แน่
ตุ้มเกือกไหม
ไม่ตุ้มเบื่อปีแค่ปะนั่น
อืมแล้วขึ้น
ไม่ขึ้น
ตาเล่นะ เอฟ ซี กล้องเทียงมานะตาเล่นะตามุนนะมึงมัดว่าดีนะแต่ว่า
มุนลูกโล
ไม่มุนมึงมัดว่าควายบางเหียนนุดปื้อล่ะ ช่วยหนักตาเล่นะตัวนี้
อืมปีแก้ปันนั้นก็ได้
อืม เอฟ ซี นี่มันเป็นสูตร เอฟ ซี เออเดี๋ยวเรามาเลย
ว่าควายต้อง ว่าควายต้องปีกว้างลูก
เรามาเลยตอนที่เราผูกเสร็จกันเลยนี่มันเป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครนะทุกคนนะ
ไอ้จุดนั้นนะ
นี่ทุกคน พอมัดแล้วมันก็ได้เป็นออกมาพันนี้ นี่ว่าวควายที่ไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหมทุกคนเคยเคยเห็นว่าวควายนี้มั่งไม่เคยเห็นของเขาว่าวควายลากลงมาลึกดู ออกกว้างแล้วก็ ตรงนี้ก็กว้างลงมานะของเขาว่างนัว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 ว่าวควายทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่ของมาดนะ อกกว้างแล้วก็ช่วงช่วงล่างเอวโบมันก็กว้างแต่ก็มึงเงี้ยอะว่าวควายหน้าหยุกทุกคน ว่าวควายหน้าหยุกเขาใหญ่แล้วก็บางเงี้ยตรงทำตรงนี้สามเหลี่ยมทำหน้านิดเดียวนะ มัดเชือกหรอก เอฟ ซี เอออย่าใช้ไม้หนักแรง แต่ทีนี้ใบหูบางเงี้ยก็ไม่เคยว่าวควายไม่มีหูว่าวควายอะไรไม่รู้กว้าง เอฟ ซี เออ คือนี่แบบแบบสูตรบางเอียดง่ายๆนะแต่ว่าบางเอียดจะใส่ให้ก็ได้แต่บางเอียด แล้วแต่นะถ้าบางเอียดอยากใส่ก็ใส่บางเอียดไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่นะ เอฟ ซี แต่ว่าควายก็คือคล้ายๆว่าวงเดือนนะแต่ว่าไม่ใส่วงเดือนนะมาใส่เลี่ยมตรงนี้แทนนะ เดี๋ยวดูกันนะพอมันเสร็จมันจะเป็นมันปืนนะมาดูกันนะ มา เอฟ ซี อืมขนาดเซียนมากับป้าชายตกใจเลย เอฟ ซี เออเลย
เออ
ว่าวควายหมูสังเอวใบหูถกอืมเห็นไหมทุกคน หน้าเลี่ยมเหมือนกับอ่า
ควายวาลิเบน
ควายวาลิเบน และใบหูจ้องเหมือนกับอะไรที่ป้าชายบอกว่าอ่าแม่หวานเมีย อ่าเห็นไหม เอฟ ซี แล้วคอยดูนะบางหมัดบอกว่านะแปลงข้างนี้ขึ้นนะ
วัน
มัน มึงเห็นว่ามันขึ้นกันนะแล้วมึงเห็นจะโผล่เกี้ยออกแปลงข้างนี้ขึ้นในน้องๆเลยนะเวลาขึ้นนะเข้าไปเลยในช่องนู้นเลยนะ
ตอนนี้ก็ขึ้น
เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยมึงติดตามได้เลยเดี๋ยวพอเสร็จว่ามันเป็นว่าวควายหมดทั้งแอร์มันปืนนะเดี๋ยวมาแล้วตอนเสร็จกันนะอืมทุกคนจะสวยว่าวควายสุดบังเอียด นี่แหละว่าวควายหมูถังแอว ใบหูขวิดอ้าวเห็นไหมพี่ เราจะสวยมีใบหูจ้องและมีตามีหมูมีปากด้วยแต่ว่าเขามันเป็นควายลูกเสือนะทุกคนแล้วไหมสวยไหมสวยนาดโอเค
ควายลูก
ควายลูกเสือแล้วจัดรอย
ภาษา
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่อยากรู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้นตามไปเลยช่องนู้นเหมือนเดิมนะทุกคนนะเห็นไหมทุกคนจัดสวยรอเรามาเอ้ย ฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีมากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เคลืม subscribe แล้วพบกับบังเอียดเซียนว่าวลูกเสือได้ไหมในพี่หน้าสวัสดีแล้วก่อนสวัสดีครับ